มาแล้วจ้ามาแล้ว สอง สาม สี่บารมีบอนสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะครับผมวันนี้มีบอนสีที่สวยมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับพี่ๆผ่านไปผ่านมาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับพี่ๆแต่ถ้าสั่งสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายนะครับผม มาครับพี่ๆบอนด่างบอนป้ายสวยๆจ้า ต้นนี้ จึงสวยมากครับพี่หน้าจึ้งๆเลยอ่าศิลาหุ้มทองครับพี่กระถางหกนิ้วใหญ่ใหญ่นี่จับไปดูกระถางหกนิ้วครับพี่ด่างชมพูทองใบใหม่เปิดหน้าทองสวยๆครับพี่ศิลาหุ้มทองต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่ นี่สามร้อยห้าสิบ ฟอร์มสวยๆหน้าด่างว้าวๆครับพี่ด่างชมพูนะใบใหม่เปิดเหลืองทองมาสวยเลยศิลาหุ้มทองสามร้อยห้าสิบบาทครับผมต้นนี้ถัดมาใครสายใบไผ่นะพี่เนาะเป็นอ่าเป็นลูกไม้ผ่าเป็นลูกไม้ใบไผ่ครับพี่ไผ่ด่างม่วงไผ่ด่างม่วงเออนี่ นี่ครับพี่มีความด่างม่วงแบบนี้นะผมผมโฟกัสให้ดูนี่ เขาจะด่างออกม่วงพื้นใบเขียวนะพี่เนาะจะด่างออกเหลืองอ่อนๆมีเหลืองอ่อนด่างออกขาวแล้วก็จะมีด่างออกม่วง นี่ม่วงแบบนี้นะพี่แล้วก็ขอบใบม่วงนะนี่ ลูกไม้ผ่าด่างม่วง อ่าสวยๆครับพี่เป็นลูกไม้ใบไผ่นะพี่ ใบไผ่ด่างม่วง แบ่งสี่ร้อยบาทครับพี่ใครสายใบไผ่เนาะ สายอ่าด่างม่วงด่างม่วงเออ คือผมว่าสีม่วงตัวเนี้ยน้อยสุดน้อยนี่คือ ไม้ที่ว่าจะเป็นสีใหม่ที่ทำยากอยู่นะพี่มีเนาะใบไผ่อันนี้ใบไผ่ด่างม่วงเลยสี่ร้อยบาทครับกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วนี่ ลูกไม้ผ่าใบไผ่ด่างม่วงนะครับ สวยๆสี่ร้อยบาทนะครับผมตอนนี้มณีล้อมเพชรกระถางหกนิ้วครับพี่หน้าดั้งเดิมนะ หน้าดั้งเดิม original กระถางหกนิ้ว ใบใหม่ด่างสวยครับพี่ออกทองเลยนะใบใหม่เปิดออกทองมาเลย นี่หน้า original ต้นนี้แบ่งสี่ร้อยแล้วกันครับพี่กระถางหกนิ้ว มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชร ไซส์ตั้งแม่ใหญ่ๆครับพี่สี่ร้อยบาทตัวนี้มณีล้อมเพชรนะครับแล้วก็มีเทวีสุริยาต้นนี้เป็นมาเทวีสุริยาแผงนะพี่พร้อมหน่อเนาะ มีหน่อมาแล้วมีหน่อมาแล้วนี่พร้อมหน่อพร้อมหน่อ นี่เทวีสุริยาน่าจะเป็นสองหน่อนะพี่เนาะ เท่าที่เห็นน่าจะไอใบนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นของต้นนี้หรือเปล่านะพี่ไม่ไม่หนึ่งก็สองหน่อแต่นี้อันนี้หน่อหนึ่งแน่นอน แล้วก็ใบใบเนี้ยผมไม่มั่นใจว่า เป็นของใบเอ่อของของต้นนี้หรือเปล่านะ อย่างน้อยๆหนึ่งหน่อแน่นอนหรือไม่ถ้าใบนี้เป็นคนละหน่อก็เป็นสองหน่อเทวีสุริยากระถางหกนิ้ว ต้นนี้หน้าแผงสวยๆครับพี่ แบ่ง หนึ่งพัน บาทแล้วกันพี่ หนึ่งพัน บาทเนาะต้นนี้เทวีสุริยาพร้อมหน่อ นี่สวยๆจากกระถางหกนิ้ว นะต้นนี้ แสนคำแมนใบกลม ป้ายสวยที่เห็นกันเกิดส่วนมากมันจะเป็นอันนั้นพี่แสนสลาลมเนาะอันนั้นคือจะเยอะแล้วมีเยอะแล้วที่ทำยากจะเป็นแสนคำแมนเพราะเขาจะเป็นใบกลม ใบกลมป้ายแบบนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่แสนคำแมนแสนคำแมน แบ่งเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่แสนคำแมนเนาะ ทำยากสุดต้นนี้แสนคำแมนบอกเลยใบกลมสวยมีแบ่งต้นเดียวนะครับพี่พี่ อ่าแล้วก็ถัดมาด้านนี้เป็นองค์หญิง อนัญญาพระนาวันครับพี่องค์หญิงอนัญญาพระนาวันกระถางห้านิ้วนะครับพี่สวยๆ องค์หญิงอนัญญาพระนาวันสองร้อยห้าสิบบาทครับเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทเนาะ ป้ายสวยๆกันเลยองค์หญิง อนัญญานะครับผม ด้านนี้เป็นณเมืองนนท์ หน้าหวานพาสเทลเลยครับพี่ณเมืองนนท์แผงกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว นี่ฟอร์มสวยๆหน้าสวยๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้วจ้าด่างออกมาเลยนะสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่ต้นนี้ณเมืองนนท์ หน้าหวานๆแบบนี้กว่าจะมีมาแบ่งแต่ละต้นนะพี่เนาะเขียวเป็นดงครับพี่ขี้ร้ายขี้เหร่เป็นดง <laughs> ถ้าพูดถึง แม่ก็ได้มาตอนแพงๆนะอะเอามาผ่าแบ่งปันให้พี่ไปเลี้ยงให้พี่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าเมืองนนท์หน้าออก อ่าด่างหวานๆเลยพาสเทลชมพูอ่อนๆใบไม้ออกด่างเหลืองนะครับพี่เนาะ สวยเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกไม้ผ่าครับพี่ลูกไม้ ผ่าด่างออกทองนะเป็น อ่า ลูกของสาวนครชัยศรีนะพี่แม่อุ้มฝากเป็นสาวนครชัยศรีแล้วก็พวกเกสรพ่อที่ผมป้ายไปจะเป็นพวกลูกไม้ลูกไม้ด่างเนาะ อันนี้ผ่ามา เพิ่งเห็นต้นเดียวไม่รู้เป็นไหนหมดผมว่าน่าจะไม่ด่างไอ้ที่ไม่เห็นนะมันจะแบบออกแบบนี้ใช่ไหมช่วงแรกอะพี่ ผมเอาความลงออกข้างรั้วไปแล้ว มาเจอต้นแบบเนี้ยอันนี้เปิดใบใหม่มาด่างเหลืองทองสวยเลยครับพี่ ด่างเหลืองทองสวยเลยลูกไม้ผ่าลูกสาวนครชัยศรีนะครับผมต้นนี้แบ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะพี่ สี่ร้อยห้าสิบลูกไม้ผ่า ลูกสาวนครชัยศรีด่างเหลืองสวยๆครับผมเม็ดชมพู แจ่มๆจ้ะอ่า ด้านนี้เป็นมณีเมขลามณีเมขลาอ่า มณีเมขลา กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่มณีเมขลาเนาะ มณีเมขลาสามร้อยห้าสิบบาทครับมณีเมขลานะ หลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดใหม่มาแล้วมณีเมขลา นี่ หลอดใหม่ แจ่มๆจ้ะ ถัดมาก็จะมีอ่า สีกาญจนาภิเษกครับพี่สีกาญจนาภิเษกป้ายชมพูขอบทองนะครับสวยๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับสีกาญจนาภิเษกนี่ขอบทองออกทองสวยๆเลยครับพี่ชมพูทองเนาะ สีกาญจนาภิเษกถ้าเขาเรียกมันเจนก็คือเป็นเจนสองเป็นเจนสองอันนี้เหมือนเกาะเกร็ดครับพี่เกาะเกร็ดจะมีสองเจน ก็คือเจนหนึ่งกับเจนสองนะพี่เจนหนึ่งก็คือ จะเป็นด่างปกติแล้วก็ใบไม่ค่อยออกกลมเท่าไหร่แต่เจนสองอ่ะเขาจะใบขอบใบชมพูแล้วก็จะใบจะออกกลมๆมนๆหน่อยถ้าเป็นเจนสองอย่างเงี้ยเขาจะเรียกกันเป็นเจนนะมีเจนหนึ่งเจนสองนี้เหมือนสีกลางครับสีกลางก็จะมีเจนหนึ่งเจนหนึ่งก็จะเป็นหน้าแบบว่าน้ำตาลอมชมพูป้ายอมชมพูปกตินะพี่อ่อนๆเนาะอันนี้เป็นเจนสองมันจะเป็นพื้นใบเขียวแล้วก็ ป้ายอ่าชมพูทอง นี่จะตัดกันจะตัดเข้มกว่าจะจะตัดเข้มกว่าเจนหนึ่งสีกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็มีตรงนี้หางหง หางหงมีมาแบ่งแล้วครับพี่มีพี่ๆที่ถามหาอยู่นะว่ามีหางหงไหมอ่ะ มีมาแบ่งแล้วจ้ะหางหง หางหงสี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่หางหงเนาะ เดี๋ยวโตมาสวยมากครับพี่มีทั้งด่างขาวด่างเหลืองด่างชมพูนะหางหง เป็นไม้ที่ เอ่อได้ลุ้นทุกใบใบใหม่ออกมาแต่ละใบว่าจะด่างสีไหนนะพี่เนาะหางหงสี่ร้อยห้าสิบบาทครับกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่ แล้วก็มีเถนกวาดครับพี่เถนกวาดป้ายนี่หวานหวานจ้าหลอดใหม่ มาแล้วเถนกวาดนี่เห็นไหมพี่หน้าหวานหวานเลยสามร้อยห้าสิบบาทครับ เถนกวาดเถนกวาด ไม้เก่าทำยากอีกต้นนะมีไม่ค่อยมีใครเอามาปล่อยไม่ค่อยมีใครทำ ไม่เข้าใจเหมือนกันหรือว่ามันอาจจะป้ายยากนะเพราะว่าเขียวๆมันก็มีเหมือนกัน เอออันนี้ผมคัดแต่แบบป้ายๆมานะพี่ไม่ต้องซื้อไม้ส่วนนี้ไม่ต้องกลัวไม้ลุ้นครับพี่ไม่ได้ขายไม้ลุ้นเอาแต่ไม้ด่างไม้ป้ายที่มันแบบเปิดหน้ามาแล้วนะพี่คัดสวยๆมาให้เดียวเนาะ อ่า สามร้อยห้าสิบบาทครับเถนกวาดพี่เถนกวาด แล้วก็มี ทศกัณฐ์หน้าทองของแท้ของแท้ อ่าทศกัณฐ์หน้าทองสวยๆครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่ หน้าทองว้าวๆเลย แปดร้อยห้าสิบบาทครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทอง กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว อันนี้ก็ทำยากอีกต้นผ่ามาแล้วมันไม่มันไม่ด่างทองให้นะพี่เนาะถ้าอย่างเงี้ยเออด่างเหลืองเอาทองนี่สวยแล้วทศกัณฐ์หน้าทอง แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้จำนวนน้อยครับพี่ไม้จำนวนน้อย ตอนนี้ที่มีเก็บ อ่าตั้งแม่อีกตัวก็เป็นทศกัณฐ์ลงสวนที่เป็นทศกัณฐ์ด่างเหลืองทองเหมือนกันนะพี่อันนั้นตั้งแม่อยู่อยู่ในกระโจมเดี๋ยวมีเอามีมีมาแบ่งนะครับพี่เนาะตอนนี้เอาทศกัณฐ์หน้าทองไปก่อน อ่า แปดร้อยห้าสิบ
ก็บอกบอก
นะ
บอกพี่ๆเขาด้วยเพราะว่าบางคนก็ที่คุยกันไว้ไม่ได้ถ่ายรูปให้เพราะว่า กลัวพี่ๆได้กันแล้วอะ คือไม่ได้ติดต่อไปอะไรเงี้ย เออบอกบอกพี่
อ๋อ
อืม
ก็มีพี่ที่ถามมาบางทีผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปส่งไปให้เนาะว่ามีต้นนี้มาปล่อยหรือยังเนี้ย ก็กลัวแบบพี่ๆได้ได้มาแล้วหรือเปล่าอะไรเดี๋ยว <laughs> ส่งรูปไปให้เดี๋ยวจะเป็นการแบบขายตรงเกินไป ก็ถ้าพี่พี่เผื่อผ่านไปผ่านมาดูคลิปนี้ก็ อ่าโทรกลับมาทักมาเอ่อ สั่งได้เลยนะครับพี่เนาะไม่ไม่กล้าส่งไปไม่กล้าส่งไป อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ดารานพรัตน์เดี๋ยวขอฟอร์มมาก่อนนะพี่อ่ะให้ดูเพิ่งปลูกเพิ่งปลูกในดาราดาราเพิ่งปลูกครับพี่ หนึ่งใบแต่สวยตั้งแต่เด็กครับพี่ ตามุตามิเออ เขาเรียกว่า เอ่ออะไรนะ เกิดมาก็สวยเลยหน้าตาดีแต่เด็กนะครับพี่ใบเดียวแต่เฟี้ยวจัดเดี๋ยวเลี้ยงทำฟอร์มหน่อยนะครับพี่เดี๋ยวตัวนี้ป้ายจับมากเลย นี่ ดารานพรัตน์นะแบ่งอันนี้ตัวนี้แบ่งตัวนี้แบ่งเก้ากะรัตครับพี่ไม้ใหม่ไม้ใหม่ชื่อจะออกไปทางแบบว่าเพชรพลอยหน่อยมั้ยกะลัดกะลัดเออเก้ากะรัตนะครับไม้ใหม่เก้ากะรัต แบ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเก้ากะรัตไม้ใหม่ด่างสวยครับพี่รูปงามน้ำเพราะอีกเช่นเคยนะครับผม เทวีสุริยาครับเทวีสุริยา อันนี้ มี น่าจะเป็น เขี้ยวน่าจะเป็นลูกที่ติดเป็นเป็นเขี้ยวที่ติดมากับชิ้นเดียวกันใช่ไหมตัวที่ตัวดูใช่ไหม อ่ะ
ชิ้นหนึ่งอะงอกสองต้น
ชิ้นหนึ่งงอกสองต้นครับพี่เนี่ยที่ดูแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หน่อนะ
คือเป็นเป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวที่อยู่ในชิ้นเดียวกัน
บอกพี่เขาให้เข้าใจว่าไม่ใช่หน่อ
อืม แต่ถ้าพี่ที่จะไปปาดแยกหน่อมันยังมันยังแยกไม่ได้นะพี่ตัวนี้มันยังเล็กอยู่ก็คือต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงแบบนี้ไปเลยเนาะเลี้ยงแบบฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยเนี่ยมันเป็นมันเป็นเขี้ยวที่ ชิ้นเดียวกันที่โผล่ออกมามันยังปาดไม่ได้แต่คือถ้าเลี้ยงฟอร์มกอไม่มีปัญหาครับพี่ เลี้ยงกันไปยาวๆเลยตัวนี้เทวีสุริยาแบ่งหกร้อยบาทครับพี่ หกร้อยบาทเทวีสุริยานะครับคุ้มๆเลยต้นนี้มีทั้งหมดประมาณสัก สามต้น สามต้นในกระถางถ้ารวมต้นใหญ่ด้วยนะพี่แล้วก็ต้นเล็กอีกสองต้นข้างล่าง ชิ้นเดียวกันชิ้นเดียวกันแต่เป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวติดกันมา ด้านนี้เป็นรัชโลธรครับพี่รัชโลธร รัชโลธรสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้า อ่าปกตินี่จะเป็นด่างชูแบบนี้ รัชโลธรหน้าหวานสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หน้าหวานหวานไม้ใหม่สวยๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ อ่า แล้วก็ อ่าตัวนี้เป็นหางหงอีกต้นหนึ่งหางหงหางหง หางหง สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่หางหงเนาะ หางหง สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นรัชโลธร แต่เป็นหน้าแผงว้าวมากครับพี่หน้าแบบว่าพื้นชมพูไอ้พื้นเขียวป้ายชมพูแล้วใบใหม่เปิดทองแบบว่า สว่างมากสว่างมากต้นนี้สวยจริงสวยจริงมีต้นเดียวนะครับพี่หน้าแผงต้นนี้ขอแบ่งสี่ร้อยห้าสิบครับรัชโลธร หน้าแผงชมพูทองสวยมากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ เพิ่งจะมีต้นเดียวนี่แหละที่มันสวยแบบนี้พี่ <laughs> หน้าแผงเพราะส่วนมากหน้าแผงมันจะไม่สวยแบบนี้มันจะไม่ออกทองมันจะออกไปทางเขียวด่างขาวไปเฉยๆเลยมันจะไม่ออกชมพูทองแบบนี้นะครับพี่ อ่ะ พาแผงมาได้ก็ได้สวยแต่แต่ละต้นนะแบ่งสี่ร้อยห้าสิบครับพี่ อีกใจก็เสียดายนะแต่อีกใจก็ลองแบ่งดูก่อนพี่เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บละเก็บขอเก็บเข้ากระโจมไว้ชมก่อนอ่า ตรงนี้มี อ่ารัชโลธรหน้าปกติอีกต้นนะพี่สามร้อยห้าสิบครับต้นนี้ สามร้อยห้าสิบกระถาง ห้าจุดห้า หน้าชมพู หวานหวานครับพี่นี่สีการอันนี้สีการสี่ร้อยห้าสิบนะครับสีกาญจนาภิเษก นี่ หลอดใหม่มาแล้วจ้า สีการโตมาสวยมากนะพี่แค่แค่ตอนเด็กยังขนาดนี้แล้ว โตใหญ่มาสวยจริงหน้าแบบชมพูขอบทองสว่างสว่างสีการ เจนสองสวยมากนะครับบอกเลยอ่ะแล้วก็มีเจ้าสาวครับพี่กระถางหกนิ้วเจ้าสาวป้ายนี่ หลอดใหม่ใบใหม่แจ่มมากแจ่มมากสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่เจ้าสาวกระถางหกนะ ไม่เล็กนะครับพี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์กันเลยทีเดียวเชียวสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่เจ้าสาวเจ้าสาวป้าย แล้วก็มี เอ่อไม้ใหม่ด่างเหลืองครับพี่รูปงามนำเพาะเพชรฉลองขวัญครับ ชื่อต้นนี้ชื่อว่าเพชรฉลองขวัญเพชรฉลองขวัญกระถางหกนิ้วใหญ่ๆแบ่งอ่ะแบ่งเอาเป็นแบบแม่พันธุ์แล้วกันพี่เพราะว่ามันต้นใหญ่จริงกระถางหกนิ้วเนาะ นี่ แบ่งแปดร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่เพชรฉลองขวัญมีต้นเดียวนะครับ มีต้นเดียว นี่ เพราะไอ้รุ่นที่ผมผ่าไปอะไม่ไม่ได้ผ่าต้นนี้นะผ่าจากต้นอื่นปล่อยไปปล่อยไปหมดแล้วพี่ปล่อยหน้าสวนไปอันนี้มีแบ่ง แบ่งแบ่งไปแบ่งไปแบ่งแม่พันธุ์ไปต้นหนึ่งแปดร้อยห้าสิบบาทเพชรฉลองขวัญนะครับพี่ ไม้ใหม่ด่างเหลืองสวยครับพี่ด่างเหลืองสวยเลยต้นใหญ่ด้วย อันนี้เป็นเดี๋ยวนะตับรามเกียรติ์ชื่อว่า นางวิชุดาป้ายครับพี่พร้อมหน่อพร้อมหน่อพร้อมหน่อต้นใหญ่มากมีประมาณสัก สามหน่อประมาณสามหน่อนะพี่ฮะ เป็นไม้หัวนะพี่พร้อมหน่ออีกประมาณสักอีกสามหน่อนะไม้หัวนางวิชุดา ป้ายนะพี่กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว อ่า อ่าใบนี้ใบนี้ใบนี้มีใบรอยหนีบหน่อยนะครับพี่ตอนเรามาเปลี่ยนกระถางโดนหนีบเป็นรอยนิดนึงขอพี่ที่รับได้นะครับพี่นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดูรอย นี่ ไม่มีปิดไม่มีหมกเม็ดนะครับพี่ให้เห็นกันทุกช็อตเลยขอพี่ที่รับได้นะครับพี่นี่ แต่แต่ใบน้องไม่ได้ทิ้งเป็นรอยเป็นรอยเป็นรอยโดนหนีบนิดนึงนะ นางวิชุดาต้นนี้ นะ แบ่ง หกร้อยบาทแล้วกันพี่ไม้หัว กระถางหกนิ้วพร้อมหน่อใครที่จะไปเลี้ยงฟอร์มกอนะพี่นางวิชุดาป้ายตับรามเกียรติ์ครับพี่หกร้อยบาท ไม้เก่าเก่าจริงไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครมีแทบจะ เนี่ยนางวิชุดา หายากไม้ไม้ตับรามเกียรติ์หายากอีกต้นนะพี่นางวิชุดาป้ายเนาะ อ่ะ สนใจต้นไหนก็โทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับพี่ๆ ขอบคุณและสวัสดีครับ